เช็คดวงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ของแต่ละราศีจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปลองฟังกันดูค่ะ ราศีกรกฎ การงานอาจมีงานบางอย่างที่เป็นปัญหา ซึ่งคุณจะต้องเข้าไปสะสางแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาภายในบริษัทที่ทำงานของคุณ ซึ่งคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานั้นด้วย สำหรับคนที่ว่างงานหรือกำลังรอการตอบกลับจากการสมัครงานอยู่ คุณจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเข้าทำงาน ซึ่งเป็นงานที่คุณไม่เชี่ยวชาญ และเป็นงานที่คุณไม่ชอบ หรือคุณจะเลือกรองานที่คุณชอบต่อไปค่ะ การเงินของคุณช่วงนี้อาจมีค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระเป็นเงินก้อน หรือมีการใช้จ่ายสำหรับความสะดวกสบายของตัวเอง ทำให้ภาวะทางการเงินของคุณเริ่มติดขัดมากขึ้น ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้ ส่วนใหญ่คุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่ะ กลับมานั่งคิดทบทวนเรื่องความรักมากขึ้น ถ้าหากคุณมีคนที่กำลังคุยอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่คนที่คุณตามหา ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์เป็นแบบเนิบๆนิ่งๆ ไม่ได้หวานหรือหวือหวามากนักค่ะ อาจเป็นเพราะคุณและแฟนของคุณต่างฝ่ายต่างมีหลายเรื่องที่ต้องอยู่กับตัวเอง เพื่อใช้ความคิด ทำให้คุณทั้งคู่ไม่ได้สนใจกันสักเท่าไหร่ สุขภาพโดยรวมช่วงนี้แข็งแรงดีค่ะ ไม่มีเรื่องสุขภาพเข้ามาให้คอยกังวล